คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก อย่าฟังคนเดียว
เรื่องนี้ส่งมาจากคุณอัง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงที่คุณอังยังเป็นนักศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก ตอนนั้นคุณอังเรียนอยู่ปีสองและเพิ่งย้ายมาเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนอีกหนึ่งคน บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว แต่ยกพื้นสูงจากดินประมาณสองเมตร มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเพราะอยู่แถวชุมชนเก่า คืนหนึ่ง แฟนของคุณอังแวะมาหาที่บ้าน ทั้งสามคนนั่งดูรายการผีในโทรทัศน์กันตามปกติ และในรายการมีช่วงหนึ่งที่พิธีกรท่องคาถาเรียกวิญญาณ ขณะนั้นคุณอังแอบคิดเล่นๆในใจว่า แล้วถ้าวิญญาณที่อยู่แถวนี้ได้ยิน เขาจะมาหาเราบ้างไหมนะ เป็นเพียงความคิดผ่านๆ แต่บางครั้งความคิดก็เหมือนการเรียก หลังรายการจบ เพื่อนของคุณอังแยกตัวไปนอน คุณอังกำลังจะลงไปส่งแฟนที่รถ แต่ยังไม่ทันได้ก้าวลงบันได เสียงกรี๊ดก็ดังขึ้นจากในห้องนอน เพื่อนวิ่งออกมาด้วยสีหน้าซีดเผือดตัวสั่น พูดอะไรไม่ออก ก่อนจะเอ่ยเพียงประโยคเดียวว่า แก ช่วยไปปิดม่านให้หน่อย ไฟในห้องนอนยังปิดอยู่ มีเพียงแสงสลัวจากห้องโถงส่องเข้าไป คุณอังสูดลมหายใจแล้วเดินเข้าไปเปิดไฟ ขณะกำลังเอื้อมมือไปดึงม่าน สายตาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่หน้าต่าง เงานำคล้ายคนโผล่พ้นขอบหน้าต่างขึ้นมาครึ่งตัว ส่วนศีรษะโล้นเหมือนหัวล้าน คุณอังตกใจจนร้องไม่ออก รีบวิ่งออกมาถามเพื่อนทันที แกเห็นเหมือนกันไหม เพื่อนพยักหน้าพร้อมน้ำตา เธอเห็นสิ่งเดียวกัน แฟนของคุณอังรีบคว้าไฟฉาย วิ่งลงไปส่องดูรอบบ้าน เผื่อว่าจะเป็นคนมาแอบดู แต่ไม่พบใครเลย และเมื่อมองจากพื้นขึ้นไปยังหน้าต่าง ทุกคนก็เริ่มแน่ใจว่า ไม่มีมนุษย์คนไหนจะสูงพอให้โผล่ขึ้นมาถึงครึ่งตัวได้ คืนนั้นพวกเขาตัดสินใจออกจากบ้าน ไปคลายความกลัวที่ร้านคาราโอเกะ และชวนรุ่นพี่ที่สนิทมานั่งด้วย แต่ความหลอนไม่ได้จบแค่ที่บ้านเช่า ระหว่างนั่งร้องเพลง คุณอังรู้สึกเหมือนมีใครลูบขาเบาๆ ครั้งแรกคิดว่าเป็นลมแอร์ จึงเผลอคิดในใจว่า
ถ้าไม่ใช่ลม ขอให้รู้สึกอีกที ไม่ถึงวินาทีต่อมา ความรู้สึกเดิมกลับมาอีกครั้งและแรงกว่าเดิม คุณอังพูดออกมาว่า หรือมันจะตามเรามาจากบ้าน ทันทีที่พูดจบ โซฟาที่นั่งอยู่ก็สั่นขึ้นมาเอง ทุกคนรู้สึกเหมือนกัน แต่ไม่มีใครกล้าพูด รุ่นพี่จึงลองทดสอบ ถ้ามีใครอยู่จริง ขอให้สั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่โซฟา แต่ผนังทางด้านหลังสั่นเหมือนมีคนทุบ พวกเขาลองออกไปทุบผนังด้านนอก ถีบ เคาะ ทำทุกวิถีทาง แต่ไม่มีทางทำให้สั่นได้แบบนั้น คืนนั้นทุกคนไม่กลับบ้านเช่า ไปนอนรวมกันที่หอแฟนแทน เช้าวันถัดมา คุณอังกับเพื่อนกลับไปบ้าน ซื้อดอกไม้ ธูป เทียน ไหว้ขอขมาเจ้าที่และวิญญาณ คิดว่าเรื่องคงจบ แต่ไม่จบ คืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสาม คุณอังถูกผีอำ ขยับตัวไม่ได้ พูดไม่ได้ เมื่อฝืนลืมตาขึ้น มีเงาดำคล้ายคนเดินวนอยู่รอบห้อง ข้างประตู ข้างตู้เสื้อผ้า และข้างเตียง ใกล้ไม่ถึงฟุต คุณอังได้แต่ร้องไห้ ตะโกนสุดเสียงว่า เปิดไฟให้หน่อย จนเพื่อนวิ่งเข้ามาช่วย หลังจากคืนนั้น คุณอังและเพื่อนย้ายออกทันที เพราะมั่นใจแล้วว่า บ้านหลังนั้นมีบางสิ่งที่ไม่ยอมไปไหน และจนถึงวันนี้ บ้านเช่าหลังนั้นก็ยังเปิดให้นักศึกษาเช่าอยู่
คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก อย่าฟังคนเดียว